สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สวนบ้านนา Channel นะครับ สวนบ้านนา Channel วันนี้จะมาทำอะไร
ผักบุ้งเขียว
มาปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ นี่คือผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับ ผักบุ้งเย็นตาโฟ แต่เราจะปลูก กินเองในครัวเรือนนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
บุ้งแก้ว
ยอดผักบุ้งแก้วนะครับ ยอดผักบุ้งแก้ว แล้วก็ อันนี้คือ ดิน ดินตักมาจากไหน ตักมาจากบ่อหน้าบ้านนะครับ ถ้าไม่มีบ่อก็เอาดินแช่น้ำทิ้งไว้ ให้เป็นดินโคลนให้เป็นตมนะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 7 วันนะครับ ถ้ามีบ่อก็ไปตักที่บ่อมาเลยนะครับ ขั้นตอนยังไงครับ ยังไง
เลย
เอามาลงเลยนะครับ ลงเลยไม่ยากก็ปลูกลงไปเลย หยิบมาครับ หยิบมา
เอา
เรียงลงเลย ช่วยกันเรียงลงไป ให้ยอดมันออกไปทางนี้ นี่ ทางนี้ครับทางนี้ นี่ เสียบลงไปเลย หมดหรือยัง
นะครับ
ถ้ามันได้ผลนะครับ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเก็บหลังบ้านมาปลูกไว้อีก โอเคไหม
ครับ
เสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วครับ
ฝากติดตามช่องหน่อย
สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องอะไร
ฝากติดตาม
ช่อง
ช่อง
สวนบ้านนา
สโต
สวนบ้านนา Channel นะครับ หรือว่าเพจสวนบ้านนาสโตผักนะครับ ถ้าช่อง YouTube ก็สวนบ้านนา Channel ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็สวนบ้านนาสโตผัก ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ